สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวบ้านขาม Channel คือเก่าค่ะ เสาร์นี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อยู่ที่ตลาดนัดชมพู่บุตร อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าค่ะ กับบรรยากาศของตอน ตอนนี้เวลาคือเจ็ดโมงกว่านะคะ เจ็ดโมงกว่าก็ยังคึกคักอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเขาไปเบิ่งในกันในคลิปที่สองนะคะ บรรยากาศของการซื้อขายโคกระบือค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเฮาโอ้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  <laughs> เดี๋ยวค่ะ จะพาไปเบิ่งในคลิปที่สองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะไปโซนงัวงัวไทยกลางงัวปอกธรรมดานะคะ ซึ่งว่าเป็นทรงงัวงามค่ะ เอาเอา เอาคือเป็นตะยานแท้ โอ้ย โอ้เขา
สิหลีกงัวบ่
<laughs> งัวผูอะค่ะพ่อ งัวเนื้อ
มันก็เริ่มสิเบิดไปแล้ว
โอ้ย เป็นคือเป็น <laughs> จังสิ ไปค่ะ เดี๋ยวสิพายางไปเบิง ไปถามหอยออบดีกว่า หอยออบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าใดนี่สาวหน่อยอีกแล้วมื้อนี้เรามากับสาวหน่อยอีกแล้วเด้
ตัวละสองหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าห้าร้อยนะคะ สาวหน่อยงามๆทั้งสองเลยนะคะนี่ โอ้ สองหมื่นเก้าห้าร้อยหนางามๆเดี๋ยวค่ะขออนุญาตเบื้องหน้านะคะ โบสนะคะ เบอร์ท้องคูค่ะ โบเต็มเนาะ แข้งขาฟาดงามงามคือกันปานงัวฝาแฝด ค่ะ สูงเกือบสิสูงไล่ๆกันก็สิประมาณร้อยสามสิบบ่
ใส่ใส่ใส่ร้อยสี่อยู่เด้
ตัวนี้สิใส่ร้อยสี่อยู่เนาะ
ครับเพราะฉะนั้นผมว่าไม่ได้วัดหรอกว่า
เออเดี๋ยวเบิ้งแข้งขาใหญ่ๆหนางามๆนะคะ สองหมื่นเก้าห้าร้อยนะคะเนี่ยเบิ้งบ่มีถกบ่มีถอนนะคะ แข้งขาดีโบเต็มนะคะ เข่าคอ เบิ้งถ่ายนะคะ ที่นี่เบิ้งถ่าย โอ้กกหางามค่ะ กกหางงามใหญ่เปเล็บเซมนะเขาเอิ้นว่าหางหยังหางแง่เด้เนาะ
แง่เสียครับ
หางแขะ ตัวนี้หางสิบ่ซ้ำตัวนั้น แต่กระทายก็งามอยู่ค่ะ เอามาสองตัวนี่บ่คะห้อย
สองตัวนี่แหละครับ
สองตัวแล้วมาเทียละคูนะคะ แล้วแล้วชอบเป็นครู
มันมีตัวมันมีคนจับหลาย
มันจังบ่มีมันบ่มีคนจูงหลายก็เลยเอามาทีละสองค่ะ ฝากเบอร์โทรหนะคะหอยออฟค่ะ
แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หกค่ะ
สามสองศูนย์ศูนย์ครับ
สามสองศูนย์ศูนย์หอยออบค่ะหอยออบอัสมาผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยออบได้ค่ะ แล้วสิมาทุกนัดแล้วสิมากับสาวหน่อยล่ะค่ะแล้วแล้วสิบ่ <laughs> แล้วสิบ่คอยมาก
มันมีลูกปะ
มากับสาวหน่อยครับ
มากับสาวหน่อย แล้วมักสาวหน่อย
หน่อยดิ
ฮะ
เอ้ยเมียหน่อยดิมากับสาวหน่อย
ว่าแม่อ๋อมากับสาวหน่อยว่าแม่นเมียหน่อยต้องต้องแก้ข่าวให้เล่านำแล้วเราต้องไปเคลียร์กับคนอยู่บ้านอีกยากไงนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อืมนี่ค่ะแม่นี่
มันตัวมึงได้หลายตัว ว่าข่อยเดี๋ยวเอาไป ว่าข่อยว่าประมาณดอกกันมัน
เออ
ว่าไปน่ะข่อยว่าประมาณ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว มีฟอร์ดฝรั่งนะคะ โอ้มีหอดฝรั่งมาซื้องัวนะคะ โอ้ ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้
วันไหนยังตัวอยู่ครับ
มา มาเบิงมันมาค่ะ
แม่นครับมาหาเป็นให้บ้านละเขาเจ้าสั่งมา
เออ โอ้ ค่ะ ว่าท่านใดจักโตอยู่สวัสดีค่ะ
กำลังเร่งอยู่
กำลังเร่งอยู่ นี่ค่ะ อ๋อ ถามพอแล้ว พ่อสวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าใดนี่
เอาบ่ได้เปิดมาหลายนี่หัวพันหา
โอ้สองหมื่นหกพันห้าร้อย
แมน
ทองพร้อม หรือว่าอาจสีทอง
ฮะ
<laughs> ทองหรืออาจสีทองงั้นวะค่ะพ่อ
โอ้ไปซื้อมาเพิ่นมาแหม
อืม
อืมบ่ท้องดอก
ค่ะ บ่ทองดอกว่าติ
คือว่าบ่ท้อง
อ๋อ
งัวเนื้อ
งัวเนื้อ
แมน
อ๋อ ค่ะ งัวเนื้อนะคะบ่ได้ทองเนาะงัวสาวค่ะ ค่ะพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
พอว่ามีเบอร์โทรดิโทรศัพท์พอว่ามี
โอ้พ่อมีเบอร์โทรนะคะพ่อบ่มีโทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะไปต่อเฮา นี่ค่ะ จังสี่เดี๋ยวค่ะค่ะอยากรู้ราคางัวจังสี่ว่าราคาจักบาท <laughs>
มาซื้อกัน
ผมมาซื้อคือกัน
ว่าผมได้ไปห้าตัว
โอ้ซื้อไปคุ้นบ่คะพี่ โอ้หมู่บ้านได้หาโตได้อยู่ตลาดได้พี่ เอาพ่อสวัสดีค่ะ
ในน้ำบ้านนะครับ
อืม สองหมื่นหกพัน นี่กับสาวน้อยนะคะ
สองเดือน
สาวน้อยสิบสองเดือน เพิ่นก็พากันเบิ่งอยู่นะคะ อืมโครงสร้างหลังตรงๆ กระดานหลังตรงๆค่ะ หอยมี เออ <laughs> เบิ่งในช่องเบิ่งในในคลิปนะคะ
สองหมื่นหกไหม
อืมค่ะ สองหมื่นหกของพ่อหอยมีแล้วว่า สูงกับสี่ร้อยสามสิบห้าบวกเหยียดไปทางร้อยสี่พุ่นละค่ะ อืมค่ะ มีการปรึกษากันพร้อมนะคะ ค่ะ พอฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่ค่ะ
ครับผม
พอมีอาจสามารถนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพอมีได้เอามาจากโตมือนี่
ครับผม ครับตัวเลยตลอด เอามาสามตัว
หมดแล้ว
นะครับนั่นแม่ลูกก็ขายแล้วนะ
โอ้แม่ลูกนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูพอดีหนูอยากหูเลยเท่าใดหน่อย
ไอ้เพิ่นสองหมื่นสามพันห้า
อ๋อ
สามห้าร้อย
สาวสามห้าร้อยนะคะ แม่ลูก ลูกก็สิเป็นลูกประมาณห้าหกเดือนได้อยู่ดอกเนาะนะคะ ราคาพอฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ อะค่ะ ไปต่อค่ะเฮา นี่ค่ะ แม่นี่งามๆนี่บ่ฮู้เนาะว่าหัวผู้ใด นี่ค่ะงามๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวสิพายางเลาะเลาะเข้าไป ข้างในนะคะ ไปเบิ่งราคา กัน มื้อนี้คนเขามาใช้ชาวบ้านเขามาหาซื้องัวหลายนะคะพี่วังหันเพิ่นว่าหมู่บ้านเพิ่นได้ไปหาโตนะคะโอ้เดี๋ยวเบิ่ง แม่ลูกโซนนี่จะเป็นแม่ลูกหมดเลย สวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
เปิดไปเท่าใดค่ะพี่
ตัวนี้เปิดไปสองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันเนาะค่ะ ตัวนั้นเด้
ตัวนั้นก็หมื่นห้าพัน
ตัวนี้หมื่นห้าพันอ๋อ โอ้เป็นยางเพิ่นยืนเอียงเอียงเนาะยืนคืองัวอยู่บ้านเลย นี่ค่ะอันตัวนี้หมื่นห้านะคะ หมื่นห้านี่สองหมื่นเจ็ด ก็งามอยู่นะคะ บ่ฮู้นะว่าเขายืนเขายืนทรงนี่เป็นยืนทั่วไปของงัวบ่หรือว่า เป็น อ๋อเพิ่นยืนลักษณะยืนคือกัน
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ด
อยากอยาก
ราคาอยาก <laughs> ต่อได้
มาซื้อๆสมจังหวัดให้รถ
อ่า ราคาอยากได้ค่ะ
ตัวน้อยหมื่นห้าพัน
อืม ปอฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์ค่ะ
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสองค่ะ ห้อยยังเนาะค่ะ
ให้เดชาครับ
ห้อยเดช้างห้อยใส่ค่ะห้อย
ยั่วอัศมาศครับ
งัวอยู่อาจสามารถส่งจากกิโลค่ะห้อยส่งบ่
<laughs>
โทรมา
แล้วแต่ราคาครับ <laughs> ครับ
โทรมาก่อนเนาะตกลงราคากันได้ก็
แมน
ส่งได้นะคะ
ครับครับ
แต่ว่าก็มีรถส่งอยู่
ครับ
ก็ขอให้โทรมาก่อนนะคะคันอยากได้เนาะอันนี้คือราคาเปิดราคาอยากได้ซื่อๆในส่วนที่ว่าต่อรองกันได้เท่าใดก็ขึ้นอยู่กับความปากความเว้าดอกเนาะ
ครับครับ ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะห้อยค่ะ อ่า งัวไผ่เนาะนี่งัวพอบ่คะ
ผมครับ
อ๋องัวพอพี่เปิดไปเท่าไหร่คะแม่ลูกวะเนี่ย
เปิดไปหามื่นหาครับ
โอ้ห้าสิบห้า แต่ว่างามเนาะ
แม่ผสมไปแล้วครับ
โอ้แม่ผสมมาแล้วผสมยังไว้ค่ะ
เค เอ็มหกแปด
ตรวจได้บ่
เลยสองรอบนะครับ
อ๋อผ่านสองรอบแล้วนะก็คือประกันเลยแม่นบ่
แต่บ่ทันมั่นใจอยู่ครับ
อ๋อแต่ว่าลูกลูกลูกแรกเป็นลูกผู้เนาะโอ้แต่ว่าโครงสร้างใหญ่ดีคักเนาะ เบิ่ง ปาดยาวยาวอัดลาดแล้วก็หนังหนาๆเนาะ
ได้สี่สิบสองหมื่นแล้วครับผสม
อ๋อผสมได้สี่สิบสองมือแต่ว่าท่านได้ประกันดอกว่าสีทองแต่ว่าผ่านบ่เลี้ยงผ่านผ่านสองรอบแล้วผสมอีหลีล่ะแต่ว่าสีทองบ่ทองบ่ฮู้รุ่นเอา <laughs> ค่ะ แต่ว่าลูกเพิ่นจักเดือนแล้วค่ะพี่
ลูกประมาณสี่ห้าเดือน
อืมลูกสี่ห้าเดือนแล้วนะคะ แต่ว่าลูกแดงดีค่ะ เบิ่งลั่นขาลูกเพิ่นดีเด้อถ่ายก็งาม โอ้ ลูก
หากิน
ลูกพ่อใดนี่คืองามแท้
ลูกเคเอ็มหกแปดครับ
อ๋อว่าอยู่ เค เอ็ม หกแปดนะคะ แต่ว่าเป็นลูกผู้แต่ว่าก็งามค่ะ ลั่นแข้งลั่นขาใหญ่ค่ะ เริ่มเริ่มกินยาโดปกำลังแล้ว <laughs> พี่ฝากเบอร์โทรหนะคะมาซ้ำนี่บ่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดค่ะ
สองสี่สาม
สองสี่สามค่ะ
ศูนย์เก้าสามหก
ศูนย์เก้าสามหกค่ะหอยหยังนะจ้า
ห้อยพรชัยครับ
หอยพรชัยงัวอยู่ไสคะ
อยู่ยโสครับที่อำเภอไทยเลื่อนครับ
อ๋อค่ะส่งจากกิโลค่ะหอยถ้ามันสนใจเพิ่นสนใจนี่
ร้อยห้าสิบโลครับ
ร้อยห้าสิบกิโลนะคะส่งฟรีค่ะ เอามาจากโตค่ะหอยมื้อนี้
เอามาคมเดียวนี่
เอามาโคมเดียวค่ะผู้ใดสนอกสนใจโทรมาหาหอยแล้วได้นะคะต่อรองได้อยู่ดอกเนาะหอยแม่นบ่
ครับผม
โอ้ยง่วงง่วงโครงสร้างไงโครงสร้างงามดีคักเนาะ ผู้ใดสนอกสนใจ
คอยก็มีพี่พี่น้อง
งามอีหลี
อาศัย ไหน บ่
ได้สนอกสนใจโทรหาหอยแล้วได้ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ร่างกาย
คุณหอยแล้วค่ะ
บ่ไหวเนาะบ่
หนึ่งแม่ต้นนี้
อันผู้แข็งแรงบ่ค่อยบ่ไหวปานใด กินก็อันนี้ว่าปานนี้ผู้เลย เราบ่กินก็บ่แห้งอยู่เราบ่ผิดผลดอก
งัวขาวเนาะ โอ้ยเดี๋ยว พ่อหนวดสวัสดีค่ะลุงหนวดสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าลาวัดดีคนสวย
<laughs> สวัสดีค่ะมดเราบ่
เนี่ยเนี่ยโอ้มันสิได้ขายอยู่นี่
อ๋อจะได้ขายอยู่เร็วๆโอ้มา
เออมันให้หาเจ้าของ นี่ไม่ล่ะสามหมื่นห้าสามหมื่นหกนะแม่พอห้องไว้ไหม
อ๋อราคาอยากได้
ขายเบาๆแล้วนี่ล่ะมื้อนี้
อ่าราคาอยากได้สามหมื่นห้าสามหมื่นหกนะคะ
เงินแสนกว่านี่ล่ะตะกี้ดูดิมันสามหมื่นกว่านึงแม่นลูก
อ๋อค่ะ
เขาก็ให้ใกล้เคียงกันละ
<laughs> ค่ะ
ให้สามสิบแน่ๆต้นๆแม่ก็เสื่องแล้วแม่ล่ะ
ให้สามสิบแน่ๆแต่อยากได้สามสิบห้าก็เลย แม่ก็สมแล้ว
แต่ว่าเขาท่านเอามาใบใบท่านได้ตรวจเพราะท่านตรวจแล้ว
อ๋อ ว่าท่านได้ตรวจทอง
แต่ว่าตรวจได้แล้วล่ะ
ตรวจได้แต่ว่าท่านว่าท่านได้ตรวจ
ว่าท่านได้ตรวจ
ค่ะแม่ลูกนะคะลูกจักเดือนหรือบุนี่
ลูกหกเดือน
แม่ผสมไว้แล้วแต่ว่าท่านได้ตรวจ
ว่าปีละลูกละว่าแนวนี่
อืมว่าปีเลย
บังนี่
ค่ะเขาหลุนธรรมชาติโอ้หัวหลุนธรรมชาตินะคะนี่
หัวหลวนธรรมชาตินี่ล่ะ ลานี่ล่ะดุนนะ
อันนี้ก็หลุนธรรมชาตินี่ก็หลุนธรรมชาติ
นี่ละว่าไอ้
โอ้นี่ดิ
ขายได้สองพันห้า
ว่าสามหมื่นหาห้องห้องให้ ให้ผู้ไทยเน็ตกันขันผู้ผ้าผู้บ่งามบ่ให้ไทยดิ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ขันเห็นคนงามมาให้ไทยโลดนั่นล่ะ
<laughs> ค่ะ
พอได้แกมมังน้ำเนี่ย
ค่ะ
ไปน้ำ ไปน้ำมันคนผู้งามมันก็งามไปน้ำกันหมดนั่นล่ะ ศูนย์ศูนย์หกสาม
ค่ะ ศูนย์หกสาม
เออศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองค่ะ
ศูนย์เจ็ดเก้าสอง
ศูนย์เจ็ดเก้าสองค่ะ
เออน่าหลานเนาะ
ค่ะลูก
ว่าได้พอว่าได้ว่าจีดนี่พออยากมีเป็นพี่น้องผู้งามๆไม่ซื้อ
ค่ะ
น่าล่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
ให้เป็นพี่น้องเลยแล้วลูก
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
ติดต่อหมอดุลมาสิ
ค่ะสนใจติดต่อหมอดุลพนะงัวลุงหนวดแต่ว่าสนใจติดต่อหมอดุลค่ะ
อ้ามันก็ว่าไปว่าม่วน งามอีหลีน่าล่ะเนาะ
ค่ะงามค่ะพ่องาม
เอาเสียกเลี้ยงมาจ้อยนี่ลุง
ค่ะ
ทำมาที่ล่ะ
อ่า
บ่จ้อยเลยบ่หาหยากินก็จ้อย
<laughs>
เอาเสียกเรียกก็ว่าใจว่าจัง
เอาเสียกเรียกกับว่าจอยโอ้
น่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
น่ะ มุมไหนพุ่น
ไปละโอ้ย ไปค่ะรถเบิ่งงัว
อ่านี่มันซื้อวางไหนเฮา
อ่าสาวบ้านขาม Channel พ่อไปเบิ่งตะของนะเปียงคนเบิ่งเป็นหมื่นพุ่น
เฮ้
แม่น
เออมีพี่น้องหลายแท้ละกันคนสวยๆจังซี่
ค่ะ <laughs> คนเบิ่งคลิปพ่อนี่เป็นหมื่นพุ่นดู
เออไทยตินี่
ถ่ายหลายเด้อ
ไทยไทยก็ไม่ได้ด่ากันนั่นล่ะ
ค่ะ
ว่าคนมักมวนนี่มักมวนแน่สุคนล่ะกันว่าน้ำน้ำมาศูนย์เนาะ
ค่ะ ค่ะ มักมวนแน่สุคนค่ะยามบ่สูนพอแล้วเว้าถึงนะขอบ
ฝนฝนตกทั่วฟ้าว่าซุ่มหน่อยก็ซุ่มเย็นล่ะพี่น้องไทยสมก็เป็นยังพุทธอยู่นั่นล่ะเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ กาลมดีเด้อพอหนวดเรา เออ สวัสดีค่ะเปิดไปเท่าไหร่คะนี่
เศร้าหาครับ
อ๋อเศร้าหาแม่ลูก
แม่ลูก
ลูกที่เท่าใดเหรอ
แม่ก็ท้องแล้ว
อ๋อท้องแล้วบ่ตรวจได้ไปท้องอ่ะ
ตรวจแล้วตรวจผ่านแล้ว
ตรวจแล้วสมหลอดหรือสมโต
สม สมยังบุซื้อมา
โอ้เศร้าหาโอ้ลูกผู้เนาะ
แม่น
เศร้าหาลูกที่เท่าใดเพิ่นบ่นี่แม่บ่นี่
ลูกแรก
แม่ลูกแรกบ่
แม่น
เดี๋ยวหนูเบิ่งขออนุญาตเบิ่งในเด้อค่ะเบิ่งในเด้อค่ะ โอ้เครื่องเหลืองอมค่ะ นมซีค่ะ แม่ท้องสามเดือนแล้วตรวจท้องได้เนาะ
ตรวจ
แต่บ่ฮู้ว่าสมอีหยังไว้นะคะ ค่ะอืม เศร้าหานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ครับ
โอ้เศร้าหาต่อรองได้เขาเอิ้นงัวไทยกลางนะคะงัวไทยธรรมดาบ้านเฮาแต่ว่าราคาก็พอจับพอบายได้นี่งัวจังซี่นี่คืออ่าข้อดีของมันคือให้ลูกที่เนาะปีละลูกแต่ว่าลูกลูกลูกชายเพิ่นนี่ก็ผสมหลอดอยู่ดอกเบิ่งลักษณะโบดนะคะหน้างามอยู่ ค่ะฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามค่ะ
สองสี่แปด
สองสี่แปดค่ะ
หนึ่งเก้าสามศูนย์
หนึ่งเก้าสามศูนย์ค่ะห้อยหยังเนาะจ้า
ห้อยกว้าง
ห้อยกว้าง งัวจะใส่พ่อ
อยู่ละเอียดถึง
อ๋องัวอยู่เลยส่งบ่พ่อนี่คือจังได
ฮะ
คันมีคนสนใจทางออนไลน์นี่พ่อส่งบ่
ส่งเรื่อง
ส่งจากกิโลพ่อ
แล้วแต่
แล้วแต่สิคุยนะคะเศร้าเศร้าหานะคะคู่นี้เนาะคันผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อกวางได้นะคะหัวเฮาอยู่ละเอียดนะคะการส่งการหากันแล้วต้องสิคุยกันเอานะคะขอบคุณหลายๆนะคะพ่อค่ะแต่ว่าตามที่ถามมาราคากะมีราคานี่แหละราคาพอฟังที่สุดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คืองัวงัวมันอันนี้แล้วเนาะ
พอฟังอยู่
งัวมันขึ้นแล้วเนาะเดินแล้วเนาะ ราคาเดินแล้วคันเป็นสองสามอาทิตย์ก่อนก็สิอีกราคาหนึ่งเด้เนาะพ่อเนาะ อืม <laughs> ขอบคุณค่ะพ่อค่ะมันหมานเด้อค่ะเมื่อพอมาจากโตมื้อนี้
เอามาสิบตัว
หมดแล้ว
เหลือนี่แหละ
โอ้
เหลือสอง
เหลือสองโตแขนแขนเลย เอามาสิบโต
แม่
โอ้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ มีหอดปะละ สวัสดีค่ะ <laughs> เขาไม่ค่อย หัวนะ เขาไม่ค่อยสนใจอยากถ่ายรูปเท่าไหร่นะฝรั่งเขาจะมีห่วงความเป็นส่วนตัวของเขาอยู่เนาะ โอ้ยดูดูงัวเขาเนาะงัวแปลกๆหลาย เดี๋ยวสิ ค่ะ ไปต่อกันคลิปที่สามดีกว่าค่ะ เพราะว่าความยาวของคลิปมันก็สิยาวเกินไปเนาะ ถ้าเจ้าสนใจงัว แม่ฮู เป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะเด้อค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวไปตามต่อกันคลิปที่สามค่ะ เดี๋ยวจะ พาพี่พน้องย่างเข้าไปโซนข้างในนะคะจะเป็นงัวเนื้อนะคะ คือเก่าล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ